สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน กับ แดดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พากันเฮ็ดคอกไก่อีกแหละ เขยไทยเขยลาว สามเขย แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง ฟ้าตัวอุณหภูมิตอนนี้ก็ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงเนาะอุณหภูมิขนาดสิประมาณสามสิบปลายสี่สิบแล้วแหละ
สบายดีพี่น้อง
อ๋อมาแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้ยบ่
สวัสดีครับ
ครับช่วยกันครับคนละไม้ละมือครับ
บ่เป็น บ่เป็นลมแดดใช่บ่เฮา
อ่าจับครับครับ โอ้ห่อนแห้งพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนขนาดนั้นลุงเนาะ
เกือบเป็นลมสองเคยสามเคย
โอ้
สามเคยซอยกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคอกไก่เอา
ย
โอ้ขึ้นมาอยู่นี่
เข้าเลยเอออีก
อืม
เบียดมันเข้ามา
ครับเดี๋ยวไม่ไม่พ้นอันนี้ มันสีไม่เข้านะเนี่ย เฮ็ดคอกไก่พี่น้องเอ้ยสิง่ายน้องซอมบี้บ่
แล้วถ้าไปทางโน้นเลยให้ไทยเอาเลย
ครับ
ยังไงซอมบี้ลงมา
จับดีครับ
ครับไปมา
อยู่นี่
เอามาดู
ครับ
เจ้าไก่ลงมาไว้อยู่พี่น้องเลย
อืม คิดถึงกระดัง อ่าท่านน่ะจุ๊บเจ้าผัดคืออันอันนั้นบ่จุ๊บเจ้ากระตัดบ่ขังอะไรบ่
บ่ได้ตัดลุง
บอตัวนั้นตัวสั้น
พอดีเลยบ่
เพราะว่าเอาทั้งหลังเด้
เออ
อันนี้พอทั้งหนามันตัว
มันเลยสูง
เออมันก็เลยสูง
อันนั้นมายกเปะพอดีเลยพอดีเปะเลยยกเปะ
เอออันน่ะ
โอ้
ตัว
ตีเลย
ยกมาพอดีเลย
นี้มันเอออันนี้ข้างนอกก็
ครับ
อ๋อ
มันบ่หึงอันนี้เพราะว่าเอาทั้ง ทั้งหลัง
ครับ
บ่ได้เอาทั้งหน้าอันนั้นพอเขาเอา
มาถึงพอดีเลย
ว้าบ่เพื่อนอัน
ทั้งหน้า
มันอันมันคืออันทั้งทั้งทั้งเงา คือเทิงทั้งลุ่มอยู่ลุ่มทั้งป่าอยู่ลุ่มนะเดี๋ยวเจ้าสลับด้านใช่บ่วะ
สลับ
เออ
สลับด้านใจ
เพราะว่าทั้งทั้งตีนมันนั่นนาที่มันอยู่เทิงนี่ตัวนั้นนะ
เอออันนี้นะตีนนี่
แม่น
นี่ตีนมันนั่น
ว่าเอาเขาว่าเขาเบิ่งคือในนั้นน่ะนะเขาจะว่าเอา
นี่แหละ work แล้วสุดๆอืม
เออโอ้มาแบบใหม่เนาะ สุดสุดยอดมากพี่น้อง
ใช่
แบบว่ามันมันบ่เที่ยงเด้แหละย่านไก่ออกก็เลยอยากเอาทั้งเที่ยงใส่
อืม
เอ
เวลาทาง
ที่
อ
นั้นให้ทางนั้นเสมอกว่าก็เลยยัดเปลี่ยนทางนั้นใส่เลย
เที่ยงเที่ยงแน่ก็เลยเอาทางนั้นลง
แล้วจะเอาไม้จะได้ใช้ครับตัวนี้
เปลี่ยนทิศ
เอาแล้วแต่ตัวไหนก็ได้ตัวนี้ก็ได้
ได้ป่ะนี่ถึงไหมนะ
ได้ มัน
ถึงไหมครับ
ไม่เยอะที่ไหน
สิค้างไว้เลยพี่น้องไปที่ค้างเคยลาไว้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วว่าลุงอันนี้
ได้เลยเนี่ย
อืม
ต่ออันนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ คือว่ากึบกับนะประตูนะ
แล้วเฮาสิเอาหยังของ
นี่จะเอา เอาลวดมามัดไว้ในลุมก็ได้
อืม
โอ้สบายพี่น้องเอ้ยสุดยอด แมนยูและอาร์เซนอลเลย ได้ป่ะตอนนี้ครับ
ได้ที่ทำมัน
ผลงานสามเขยพี่น้องเลย ครับ ได้ป่ะครับ
มันก็บ่ค่อยอยากสวยงามพี่น้องเพราะว่าไม้เฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะ
แม่นไม่ไม่ไม่ฮัก
ไปหาตัดเอาตามป่าเลย
ตัดเอาตามป่าตามดงเลยพี่น้อง
นี่ที่เฮาซื้อนี่คือสังกะสีกับตะปู
แม่น
ไก่หน้าไม้นี่
นั่นไม่ก็หาล่าเอาตามมันนี้
หาเอาแต่ของเจ้าของเลย
แม่น
มาลงตุงติงไปพี่น้อง
หลายแท้นี่ วางด้วยนะ ถือได้ป่ะครับถือได้ป่ะ
อ่าล่างอะไร ไม่ได้เอาทิ้งล่างก่อน
เก่า
เอาลูกเก่าเลย
ได้ครับ ยาวพี่น้อง สวยงามมาก
สำเร็จเจ็ดย่านน้ำ
สำเร็จลง
ปูเนาะ ตักหลากพี่น้องเอ้ย
มีแต่ตะปูเนาะลุงเนาะ
ปูลาย
อืม
ไป
ใช่ได้
เมื่อกี้บ่
เมื่อกี้หยอกเด็กเนาะเห็นเนาะ
เด็กๆเดี๋ยวใส่ไปดีกว่า
ครับ
บ่นี่จะเอาครั้งนี้
ได้
ขามาดูกันครับ เอาดูอยากเขาเลย เดี๋ยวว่า
เราดัดไม้เอาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะตีไม้มาไว้
มีตีลูกเก่าเลยก็ได้อันหนึ่งก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไว้นิดนึง มันสีแกงผม
อ่ะ
ได้
มันอยากตียากเลยเนาะ มันบ่คือต่อทางนี้เนาะ
ย้ำไป
กินข้าวแล้ววันนี้ใช่อยู่หรอก
ก่อน ต้องค่ายเป็นงานพวกนี้
แม่ ประมาณ สองสามมื้อ
ทำมึงแล้ว
สิแล้ว ปันนำยาเพิ่นว่า
แน่นจริง ไม้โดน เอาเลยครับอันนี้ห้องก็ได้ห้องกระตอกนี่ใช่มันก็คือต่อกันแข็งดอกพี่น้องเลยเนาะ
ฮ้อนขนาดพี่น้องเลย ฮ้อนฮ้อน
อันตรายเดี๋ยวเราตอกข้างนอกอีกกันเลย เฮ้ย นี่ลูกเก่าหรือลูกใหม่นี่
และมาตามตามมันเลยมุดเลย
ป้า จะเข่าวะครับเนี่ย
มาตาเนี่ยมัน work ดี
จะข้าวไหมเนี่ย
อ้าว ไม้มันอ่อนไม้มันน้อย
เนื้ออ่อนปะ
ข้างในอ่ะเนื้ออ่อน
นี่ว่าจะเกือบเกือบหัวผมมือหมุนพี่น้องเลย
ว่าฮะฮะ เกือบแล้ว
ลุง
เกือบไปแล้ว
ลุงก็จัดไปละซองบองเช้านี่
ตัดแล้วสองเมื่อเช้า
นะไปยกแล้ว
เนี่ย
ร้องเลย
ได้เลย
โอ้อันตรายนะ ระวังตัวด้วย
เหมือนกับนั่นวิ่งอยู่ข้างในเลยตึ๊ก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 นอนตึ๊ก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 อ๋อแป๊บเดียว
โอ้โห
เหมือนอะไรเจาะเลยบ่
สุดยอด
ย้อนขนาดเลย
ย้อนตึบๆ
เหมือนอะไรอยู่ข้างในเหมือนกับนอน้วิ่งอยู่ข้างในเลยตึ๊บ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 เลย
โอ โอ้โห
อ่ะ
เฮาสิตีใช่อีกบ่ตามนั่นน่ะ
ครับครับผม สลับเอาก็ได้นี่เอาใช้นี่ฮะพีดีกบนี่นะ
ปะ
ครับ
แฮมวิ่ง
อืมตีห่างกันแล้ว หรือว่ามันมันมันจะออกหรือว่าถ้าถ้ามันบ่ออกเขาก็บ่ใส่ปกติก็ได้
ต้องตีประกบแล้วนอนมาเอาเนี่ย อันหนึ่งสองอัน
ครับ
ตีสลับไปเรื่อยๆนะ ให้มัน
บ่ได้ใส่สุอันเนาะ
ครับ
โอเค
ให้แต่มันแข็งแรงหน่อย
คันแม่นเฮามีไม้ไผ่แบบเฮาไม่เป็นหยังว่าแนบไปเลยเนาะ
อืมทำไม่ไม่แนบไปแนบเลย
แนบแล้วก็ตีไม้ไผ่แนบเลยมันก็สิ ง่าย
นั่นไงมีแต่ตัวนั้นแหละ
อืม
โอ้มันพาบ่ได้ดอกลุงเอ้ยมันต้องไม้เป็น
ตีแนบข้างบนนี่เลยนะตีประกบเลย
ครับ ประกบประกบใส่เสาเลยครับ
เออ เออตี
นั่นไงตีแนบ
ประกบไปอย่างนี้เลย
ประกบเลย
เสา
อ่า
มันจังคักกว่านะ
อืมจังแน่น
อย่างเนี้ยหรือว่าเอาไม้ยูคามาตีประกบก็ได้คือกัน
ครับ
มีไหมน่ะ
มี
นี่ไง
เดี๋ยว
ตีแนบมามันก็ work อยู่นะ
ว่าว่า
เออคันแนบมันสิ
ครับ
มันสิบ่ได้เสียตะปูหลาย
ได้มันมันแค่หนึ่งสองสาม
แน่น
เออหนึ่งสองสามเพราะว่าเขายังใส่เสากลางอยู่เด้
อืม
เขาก็หนึ่งสองสามเท่านั้นก็จบ
โอ้ไม่ถึงนะครับเนี่ย
ฮะ
ไม่ถึงครับ
บ่ถึงบ่
เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้มั้งครับนี่ตัวนี้ได้มั้งนี่บริมิตตัวใส่บ่ตรงนั้น
สั้นบ่ ยังไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะ
เออ
ไม่
อันนั้น
พอดีเลย
ได้ใช้
เผื่อไว้ไงเพราะว่าเผื่อไว้เ
ฮะ
อ่าไม่ได้ใช้เลย
ผื่อว่ามันไม่พอจะได้ตัวนี้ปิดไง
อ๋อพอดีแล้วนี่นี่ไง
อ่า
นั่นแหละตัวนั้นเผื่อว่ามันไม่มีอะไรปิดไง
เออปูเหยียบ เสียบเข้าไปเลยนี่
อืม
ค่าค่าโตโตหอได้ป่ะเนี่ย
จบ พาตัวโตเนาะ อะไรเนี่ย
อืมได้อยู่ดอกซ้ำนะไม่ยากดอกลูกเนาะยกขึ้นเทิงเอา
เครื่องวิทย์บอค่ายอยู่เครื่องก็ได้
เออค่าบ่
เสียบของกันนี่บ่ซ่อนกันนี่บ่
แล้วถอดตัวกลางออก
ถอดตัวใดลง
ตัวนี้
เออ
บ่
ไม่ทำไมงั้นไม่ได้เอาเอาให้มันลงล่างหน่อย
โอ้ยไม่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 
ให้มันลงล่างหน่อย นี่มันไงขึ้นบนเกิน ลงล็อกล่าง
เบอร์ว่าสิคุดอันนี้ออกนี่เอาที่ดินนี่ออกให้มันลงข้างล่างเลย
อืม แล้วเอายัดนี่มาข้างอยู่ข้างล่างนี่ก็ได้เลยตีแปะเอาเลย
ครับ ออกก่อน
สวยงามเลย
อืมอืม
ครับผม
เดี๋ยวไปจนเหลื่อมตาพี่น้องเอ้ยแดด
แดดจะไปให้เนาะ
อืมแดดจนเป็นไห้บ้านเฮาอื่นนะ
ยิบๆเลย ไป
ยิบยิบยิบเลย
ประกอบปูปลา
คันลมไม้แง่งไม้เสียดสีกัน
เกิดไฟ
เออเกิดหอดไฟป่าพู้นแหละ
แมน
มันฮ้อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดเดินหา
เพิ่นว่าฮ้อนอยู่คู่ประเทศว่าซั่น อัน พ่อป้าแม่ลุงเพิ่นว่า
เออ
ยกเว้นประเทศอิหยังดูไบบ่
หนาวป่ะ
ดูไบนะคือว่า อัน
ช่วงนี้มีประเทศ
ทะเลทรายเป็นน้ำแข็งว่าซั่น
ช่วงนี้ประเทศไหนพวกน้ำแข็งกำลังเริ่มละลายป่ะมันก็เริ่มยังเย็นอยู่แต่ทุกที่มันละลายเกือบหมดแล้ว
อ่า มัน ร้อนเนาะ
ครับ
ร้อนจัด
ประเทศไหนที่ช่วงเป็นพวกฤดูใบไม้ผลิมันกำลังหนาวอยู่กำลังเย็นอยู่สบายอยู่ช่วงนี้
แม่น ประเทศเฮาเลยจนมันโป่งเลย
ครับ
เขียวแล้ว
เกี่ยวแล้ว
หมดเวลาแล้ว
ครับ
มีแต่แห้งแล้งอย่างเดียว
แห้งแล้งอย่างเดียวแล้วเผ็ดเรา
ปีนี้ฝนยังไม่ตกเลย
โอ้เต็มเลยพี่น้อง
อ้าวเต็มเต็มเลย
เยอะ เหนียวด้วย
อืม
อืมใครแต่มันบ่ทนรู้ถึงเนื้อบ่ลุง
อือหือ
ดีแล้วไม่ถึงเนื้อ
ยังยังไม่จักจี้
ยังไม่ถึงเนื้อเกือบ
เอ้ย
ครับ
ตะปูหลายเนาะ
ว้าว หลายอยู่มาเอาปลาให้ก่อน
โดยเฉพาะผู้มันอยู่ตามไม้นะ
ดีแล้วไม่ถึงเนื้อ
ใช่
หนังเหนียวนะเนี่ย
หาหัวตีกระหัก จะได้เลย
นี่ครับโอ้ยพอดีเลยพี่นกนี่ สวยเลยครับนี่ เหมือนพี่นกตัดออกเลยนี่ใช่ไหมนี่
ใช่
นั่น
ที่ตัดออกมันไม่ work ไง
เออพี่นกตัดออกแล้วนี่นะนี่ไงรอยต่อมาเนี่ย
เอออันเดียวอันต่อๆกันนั่นแหละมันหัก มันหักแต่ว่าลุง
ครับที่มันหักก็เลยตัดออก
เออมันหักแล้วมันกลับมาอยู่กับตัวนี้เขาก็เลยตัดออก
พอดีเลยเนี่ย
เป๊ะเลยดูสิเนี่ย
นะ
อืม
ครับเหมือนจับวางเลยเนี่ย
ไม่อยากจะว่าวเลย
ได้ป่ะครับเนี่ย
ได้
อ่ะเอาตัวล่างก่อนนะ นี่ว่าครับตัวนี้ป่ะครับ
อ่าต่อตัวกลางตัวใหม่อ่ะ ถ้ามันตัดออกพอดีเลยที่ไหนที่ไหนมันหักไง สวยงามมาก
สวยงามมาก ดีเลย
ล็อกแล้ว เนี่ย สวยโอ้เสร็จมาใช้ได้ทุกชิ้นครับ
โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้
เอ้ธรรมดาที่ไหนเนี่ยช่างเนี่ยโอเคผ่านผ่าน
ผ่านเนาะโอ้สุดยอดยกโป้เลยเคยไงเป็นว่าพี่น้องเลย
ผ่าน ผ่านผ่าน
งามคูอันบ่ลุง
โอ้สวยสวยสวย
เอาตัวสั้นไปต่อทางโน้นเอา
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
ถ้าสมมติว่าสถานการณ์มาเนาะ ผมวางแผนให้เด้อ
ที่ประกบนี่แหละข้างบน
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ครับนี่ประกบข้างนอกีเลยครับ
ครับ